แล้วมาดูเรื่องของอาชญากรรมกันบ้างหลังจาก สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเรามีการนำเสนอข่าวการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในหลายจังหวัดนะครับสอดรับกับเรื่องของการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ความมั่นคงความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับชาวต่างชาติและชาวไทยเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่จังหวัดพิจิตรครับก็มีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมเช่นเดียวกันครับ ไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนะครับพลตำรวจตรีกำธรจันทีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงหลายหน่วยงานด้วยกันครับ ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั่วไปอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสืบสวนจับกุมบุคคลตามหมายจับสำคัญ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดนะครับในการดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดอยู่ในขณะนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการหลอกลวงโดยใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยกระจายเป็นวงกว้างมากขึ้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับจึงเพิ่มความเข้มงวดในการบริหารจัดการงานด้านการสืบสวนเร่งรัดติดตามคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญพร้อมทั้งกันนี้ก็จะมีการระดมติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในห้วงเทศกาลสำคัญนี้ด้วยล่ะครับ
ในโอกาสนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านก็บอกว่าการปล่อยแถวในครั้งนี้เนี่ยได้บูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกันจังหวัดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวง พิสูจน์หลักฐาน อาสารักษาดินแดน แล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน โดยได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของนายกรัฐมนตรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ตำรวจภูธรภาค หก ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ทั้งนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะจำนวนกว่า หนึ่งร้อย นาย ซึ่งปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing นะคะ การปล่อยแถวในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ หลายๆภาคส่วนนะคะที่เขาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมและตอนนี้ที่ทำไมถึงต้องดูแลเรื่องของอาชญากรรมกันให้เข้มข้น เพราะว่าเราใกล้ที่จะเปิดประเทศแล้วนะคะ ให้กับทางด้านของนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ท่องเที่ยวกันละอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณศศิพิมลฮะท่านผู้ชมในขณะนี้เองเราลืมที่จะสังเกตไปว่าอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับการระบาดของโควิด สิบเก้า
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่ามิจฉาชีพไปเคาะถึงประตูหน้าบ้าน
อืม
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยการหลอกลวงโดยใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมีเกิดสูงมากอย่างเช่นจะเห็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เช่นแชร์ต่างๆเกิดขึ้นหลอกลวงซื้อมือถือโทรศัพท์ก็มีแชร์หุ้นลูกโซ่ก็มีก็จะผ่านโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม ซื้อเสื้อผ้าก็มีคุณไม่ต้องอะไรเลยดิฉันเคยโดนมากับตัวแล้วหนึ่งครั้ง
ใช่ฮะ อ่านี่แหละครับ
จากนั้นก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบเพิ่มขึ้นมา เราก็จะมีความระมัดระวังกันเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับ